มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยช้างป่าทำร้ายจำนวนสองครอบครัว ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานมอบสิ่งของพระราชทานและเงินพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ทายาทครอบครัวผู้เสียชีวิตจากกรณีถูกช้างป่าทำร้ายจำนวนสองครอบครัว ครอบครัวที่หนึ่งครับนางสาวประมาพรผลพลเสนาอายุ ยี่สิบสี่ ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดหนองคายมาประกอบอาชีพรับจ้างกรีดยางพาราอยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีกับสามีชื่อนายสามารถยินดีอายุ สามสิบสี่ ปีมีบุตรร่วมกัน สี่ คนเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณตีสองนายสามารถยินดีและนางสาวประมาพรพลเสนาได้ออกไปกรีดยางพาราในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวในระหว่างกรีดยางพาราก็ปรากฏว่ามีช้างป่าเนี่ยวิ่งเข้าไปทำร้ายนางประมาพรกระทั่งถึงแก่ชีวิต และภายหลังจากนางสาวประมาพรเสียชีวิตนายสามารถและบุตรก็ได้ย้ายไปประกอบอาชีพและพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดแปด หมู่ที่ห้า ตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ส่วนครอบครัวที่สองครับนายชินวัฒน์มหิทธิอายุ ยี่สิบสอง ปีอาศัยอยู่กับมารดาชื่อนางพัชรีจ้าเสียงอายุ สี่สิบหก ปีและภรรยาชื่อนางสาวสวรัตน์บุญวงศ์อายุ ยี่สิบสาม ปีมีบุตรร่วมกันหนึ่งคนอายุ สอง ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสอง หมู่ที่เจ็ด ตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเหตุเกิดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สี่ ทุ่มขณะที่นายชินวัฒน์ขับขี่รถจักรยานยนต์จากหมู่ที่เจ็ด ตำบลเขาแก้วมุ่งไปที่สี่แยกตะพง เมื่อถึงบริเวณที่เกิดเหตุไม่มีไฟส่องสว่างประกอบกับนายชินวัฒน์สวมหมวกกันน็อก ก็ทำให้ไม่เห็นช้างป่าที่เดินอยู่บนถนนครับทำให้รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนช้างป่าแล้วก็ถูกช้างป่าทำร้ายกระทั่งเสียชีวิตโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มอบเงินสดส่วนตัวเป็นขวัญกำลังใจแก่บุตรของครอบครัวผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกรายละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งทายาทผู้เสียชีวิตที่ได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็มีความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้